งานเข้ารัวๆชาวเน็ตถล่มเละ เต้วปกปิดไทม์ไลน์หลังซุ่มเดินห้างดังแต่ไม่แจ้ง นางเอกสาวเต้ว ณฐพร เตมีรักษ์หลังจากที่เธอนั้นตกเป็นกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด-19 อยู่หลายครั้ง จนต้องกักตัวรวมแล้วมากถึง 6 ครั้ง ล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ประกาศว่า ตอนนี้ได้ติดโควิดแล้ว พร้อมเผยไทม์ไลน์ดังนี้ ทั้งนี้หลังจากที่นางเอกสาวได้ออกมาโพสต์ไทม์ไลน์ของตัวเองนั้น ก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่ามีไทม์ไลน์ที่หายไป เพราะมีคนเห็นเต้วไปเซนทรัลอิสวิลและไปทานข้าวกับไฮโซณัย แต่สงสัยว่าทำไมไม่มีอยู่ในไทม์ไลน์ โดยในโพสต์ระบุว่าเต้วไปเซนทรัลอิสวิลด้วยนี่คะ ทำไมในไทม์ไลน์ไม่มีเลย ว้ายจริงปะคะ ทำไมถึงชอบปกปิดไทม์ไลน์กันนะ ถึงว่าแม่นางร่อน ทำไมไทม์ไลน์โล่งๆชอบกล อันนี้คือคุณเจอตัวเขาเป็นๆเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ เขามากับน้องหมาค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ